สวัสดีครับผมจากร้านหมวกกันน็อก HelmetshopBKK นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแก๊ปหน้าเท่ๆนะครับจากแบรนด์ Bitwell นะครับนี่ ราคาอยู่ที่ 590 บาทนะครับผมเหมาะสำหรับหมวกกันน็อกเปิดหน้านะที่ต้องการมีแก๊ปหน้าบังแดดเท่ๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการใส่ให้ดูด้วยนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับให้พี่เตรียมหมวกมานะครับนี่วันนี้มากับ Bell Custom 500 ด้วยนะแล้วก็ให้ใส่ตรงกลางก่อนจะง่ายกว่านะครับผมนี่เราก็ใส่หมุดตรงกลางไปก่อน เล็งนิดนึงแล้วก็กด ให้ลงล็อกนะครับผมแล้วก็มาไล่ตรงด้านข้างแก๊ปของ Bitwell ด้านข้างเขาจะปรับนี่ขยับได้ด้วยนะขยับไปตรงล็อกแล้วก็กด อีกฝั่งนึงทำเหมือนกันเลยนะครับผม นี่แล้วก็กดได้เข้าล็อกเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วได้แก๊ปหน้าได้เท่กับหมวกกันน็อกเปิดหน้าสวยๆได้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ 590 บาทนะครับผมจะมีให้เลือกมากมายหลายสีนะครับผมก็จะมีตัวของสีขาวนี่แล้วก็สีสโมกนะครับสีส้ม สีเหลืองแบบใสอย่างนี้ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นสีดำ นี่แล้วก็สีท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีที่ติดหมวกนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ590 บาทสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ